สวัสดีครับอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็อยู่กับ NISSAN NAVARA ครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว NP 300นะครับ NP 300ครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็แจ้งบอกว่ารถไม่มีแรงนะครับ รถไม่มีแรงแล้วก็เสียงเครื่องเคกนะครับ เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันครับ ก่อนจะไปรับชมก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดความรู้นะครับความรู้ดีๆครับ เอามาบอกกันทุกวันครับ เกี่ยวกับการซ่อมรถนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเครื่องนะครับ หน้าตาก็จะไม่เหมือน นาวาร่าตัวแรกนะครับ มันก็จะแตกต่างกันเยอะนะครับ นี่ครับ ตัวแยกน้ำมันเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนตัวปั๊ม วัดความดันโลหิตนะครับ <laughs> ทำมาแปลกนะครับมากครับ นะครับ กองโซล่าก็จะเป็นกระดาษแล้วครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าติดโค้ดอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เสียบโค้ดดูแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีโค้ด P012B นะครับ Turbo Charger Supercharge Inlet Pressure Sensor Circuit ครับโค้ดที่ 2 ก็มี P0237 นะครับ มีแต่เกี่ยวกับแรงดันเทอร์โบทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ผมก็เจอนะครับ เจอตัวปัญหาแล้วครับ นี่ก็ผมมาถ่ายให้ดูครับว่าอาการนี้คือจะติดโค้ดนี้นะครับ P0237 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ พาไปดูว่าเซ็นเซอร์ตัวนั้นมันคืออยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์ตัวนั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ มองเจอไหมครับ ใช้กล้องไม่เจอนะครับ นี่ครับ จะมีปลั๊กนะครับนี่ครับ มีปลั๊กกับจุดยึดนะครับ เดี๋ยวมาดูทางหน้ากันครับ กล้องมองเห็นไหมเอ่ย ย้อนแสงอีกครับนี่โอเคครับ นี่ครับ มีปลั๊กตัวนี้นะครับ มือเข้าไม่ได้ครับ นี่ครับจะมีปลั๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดยึดนะครับ มันก็จะเป็นเซนเซอร์ สายลมตัวนี้นะครับ สายลมนี้มันจะมา นะครับ สายลมตัวนี้มันจะมาจากท่ออินเตอร์นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์เขาเรียก MAP sensor นะครับ นี่ครับ มันก็จะทำหน้าที่จับแรงดันของเทอร์โบนะครับ เพื่อไปสั่งจ่ายน้ำมันนะครับ ลูกค้าบอกว่าขี่รถไปดีๆแล้ว มันวูบไปเลยนะครับ วูบปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วก็เสียงรถเคกเร่งไม่ขึ้นเลยครับ ก็เลยให้ลูกค้าเข้ามาดูครับ ก็เลยเสียบกล่องเช็คโค้ดดูครับ มันก็แจ้งเป็นเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็เลยมาดู ก็เจอเลยนะครับ นี่ครับ หัวมันหักครับ นี่ครับ นี่คือหัวมันนะครับ หัวตัวนี้จะเป็น ไว้สำหรับเสียบสายลมนะครับ เสียบสายลมเข้าครับ หักครับ นี่ครับ แล้วก็เจอเหมือน เขา นี่ครับ เหมือน เขาติดกาวมานะครับ นี่ครับดูในกล้องนี่ก็ไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับ เหมือนเขาติดกาวร้อนมานะครับ นี่ครับ ที่แรกผมก็เห็นเป็นรอยน้ำมันซึมนะครับ แต่ไม่เห็นที่มันหักออกนะ เพราะว่ามันหักแล้วมันไม่หล่นนะครับ มัน จะติดกันไว้เฉยๆนะครับเนี่ย ติดกันไว้ แต่มันไม่หลุดออกลงมานะครับ เห็นแค่น้ำมันซึมนะครับ น้ำมันซึมที่มันซึมก็เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน ของไอน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เขาต่อเข้าท่อเทอร์โบนะครับ เพื่อนำเข้าเพื่อให้เทอร์โบมันดูดเข้าไป ไม่ปล่อยออกข้างนอกนะครับ นี่ครับเหมือนเขาติดกาวร้อนมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับ อันใหม่ก็จะมีหูสองข้างแบบนี้นะครับ อันเดิมเนี่ยมันมีข้างหนึ่งครับมีข้างหนึ่งเหมือนเป็นรอยหักนี่ครับนี่ เหมือนมันหัก ก็เลยสอบถามลูกค้าถามไปถามมาลูกค้าบอกว่า รถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ เคยเกิดอุบัติเหตุมาชนช่วงหน้านี่นะครับ ชนบริเวณข้างหน้า ก็เลยไปซ่อมครับ ก็อาจจะเป็นผลจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ช่างก็อาจจะ เขาก็ช่างสีเขาก็เคลมแต่พวก ชุดตัวถังนะครับ นี่ครับเขาก็จะเคลมแต่พวกชุดตัวถังทำสีแบบนี้นะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์แบบนี้เขาอาจจะ ไม่ได้รับ เข้าราคานะครับ เขาอาจจะติดกาวไว้ให้นะครับหรือมันอาจจะยังไม่หลุดหรือหักมัน หักจะไม่ดีเขาอาจจะติดกาวมาให้อันนี้ก็สันนิษฐานเอานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเจอปัญหาแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ เพื่อให้รถใช้งานได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองประกอบดูนะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ ตอนนี้ก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนแรกก็ ลบโค้ดก่อนครับ ลบไปก่อน หนึ่งรอบนะครับ นี่ยังติดอยู่นะครับ มันต้องลบก่อนนะครับ มันถึงจะหายนะครับ โอเค ออก ออกไปก่อนครับ เดี๋ยว on สวิตช์ครับ on สวิตช์แล้ว เข้าไปดูกันครับ ว่าจะหายหรือเปล่า หรืออาจต้องสตาร์ทเครื่อง หรือยังไง โอเคครับ ไม่มีโค้ดแล้วครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูครับ ว่าไฟเครื่องจะดับหรือไม่ เสียงเครื่องดังปกตินะครับ แต่ตอนนี้ไฟนี้ยังโชว์อยู่ครับ ไฟตัวปัด ไฟตัว ปัด กระจกนะครับ เดี๋ยวไปหาสาเหตุอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองขับดูครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลแล้วกันครับ แรงครับ แรง แรงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูค่า Data ต่างๆครับ ว่าจะมีอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่า โอเคครับ รอบก็ปกติครับ นี่ก็จะเป็นค่า FRP ครับ ก็อยากสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปขับดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ พอสตาร์ทเครื่องไปสักพักนะครับ พอเครื่องเริ่มร้อนนะครับ รอบเครื่องก็จะสวิงลงมาอยู่ที่รอบปกตินะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ตอนที่ แรงดันมันขึ้นไป แรงดันรางนะครับขึ้นไป 40,000 กว่านะครับ เพราะว่า เครื่องมันเย็นนะครับ มันเป็นที่ระบบของเขานะครับนี่ครับ เครื่องมันเย็นมันก็เลยทำให้มันเครื่องจะเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะในค่าปกติแล้วครับ 35,000 ครับ ก็ถือว่าแรงดันโอเคนะครับ เดี๋ยวไปวิ่งดูครับ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ไฟโค้ดก็ดับหมดแล้วนะครับเหลือแต่ไฟ ปัดน้ำกระจกฉีดน้ำกระจกนี่แหละครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ